ว อร่อยจริงๆ นั่นแหละ อร่อยมาก
สปาเก็ตตี้ให้แฟนกินกันค่ะ
เริ่มต้นใส่เกลือ น้ำมัน ใส่เส้น นี่ให้กูพายกูพายไม่ค่อยเป็นดูกิน ดู ใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เข้าไปเจาะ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 ไปไปไปแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวเข้าไป ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่รสดีเข้าไป นี่เหยาะเหยาะเหยาะนี่พริกไทย ไม่เคยไม่เห็นนะดิ นี่ใส่ซีอิ๊วดำ นี่นี่ซีอิ๊วดำ นี่คนคนแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาล ใส่เข้าไป เทน้ำปลาเข้าไป อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมครับนี่ จากนั้นเราก็อบซี่โครงนะคะนี่นี่ครับ ของในตู้เย็นก็มีไส้กรอก มีปูอัด มีหมู มีไก่ มีอะไรทุกอย่างก็ใส่เข้าไป ใส่ใส่ไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้หรอก เปลือง นี่โปรยเข้าไป โปรยโบยนี่คุณนายนี่น่ากินจังมากดู เห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วครับ ดูดิ โอ้โห very good ผมเป็นผมอยากกินมากเลยเนี่ยดูดิ จากนั้นก็เอาเส้นสปาเกตตี้ที่ต้มไว้มาใส่นะฮะ ใส่ในนี่นี่ ผัด ผัดขี้เมา ต่อไปก็ใส่ซอสแล้วก็คนๆเหมือนเอวนะนี่นี่คนเหมือนกับเชฟกระเดะเชฟกระดะนี่ อย่าลืมใส่ใบกะเพรานะครับ เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมานั่นฮะ ว้าว น่ากินไหมล่ะครับมิจาบมนะเด้นี่ไม่มีใครทำนี่ฮะสภาพผมเพิ่งตื่นเลยฮะ แมงปลุกมาผมกิน อ่ะ ผมก็กิน ไหนๆก็ไหนๆดูนี่ เลือกไม่ถูกด้วย อ่ะเขาเลือกด้วยเขาเลือกไว้แล้ว นี่
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
นั่นแหละ อร่อยมาก
โกหกปะเนี่ย
ครับ ผมบอกอร่อยมาก
อร่อยมันต้อง acting เยอะกว่านี้ เอา
ผมก็ตื่น
เอาใหม่หนึ่งสองสาม action
ว้าว อร่อยจริงๆ
อร่อยมากเลย